เอ๊ะยังไง ไมค์บอกติดต่อลูกไม่ได้เกือบครึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้คิดถึงมาก น่าจะมีเรื่องให้ตามกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวศึกชิงลูกของไมค์ พิรัชต์และซาร่า คาซิงกินี หลังจากพักใหญ่ๆที่ผ่านมาทำท่าทีว่าจะจบลงด้วยดี เพราะซาร่าได้พาน้องแม๊กเวลล์มาพบคุณพ่อไมค์และให้พ่อลูกได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ซึ่ง daddy ไมค์ก็ให้ของขวัญลูกชายด้วยนาฬิกาแบรนด์ดัง เป็นภาพความประทับใจที่แฟนๆเห็นแล้วยิ้มตาม แต่ผ่านมาไม่กี่วันหนุ่มไมค์กลับอัพ IG Story ตอบคำถามแฟนคลับว่าหลังจากวันที่ให้นาฬิกาลูกชายก็ติดต่อน้องแม๊กเวลล์ไม่ได้อีกระยะเวลาเกือบเกือบครึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้คิดถึงลูกมาก ซึ่งชาวเน็ตหลังรู้ก็เข้ามาส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มไมค์กันใหญ่ ส่วนความจริงเป็นยังไงคงต้องรอซาร่าชี้แจง ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆเลยไม่มีเวลาพาลูกมาเจอพ่อก็ได้ ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ